ครับมาดูตอนต่อไปนะครับ ตั้งแต่อัฏฐนังอสัมปทังเนตวา คือถ้าข้อสอบออกมาจริงๆนะฮะ ถ้าข้อสอบออกมาจริงๆเนี่ย ก็คงจะออกไปจนจบ เอ่อออกจนจบ ใครเนี่ยมือซนเนี่ย <laughs> จนจบย่อหน้านะครับ อันนี้คือถ้าในกรณีที่ข้อสอบจะออก มีแนวโน้มว่าจบย่อหน้าก็คือจบตรงนี้ครับว่าสิงสุ หรือไม่ก็เฉียดเฉียดอ่ะมาดูต่อไปครับ อัฏฐนังอัฏฐนังอัฏฐนัง เอ่ออัฏฐครั้งนั้นประธานขึ้นมานะครับตาประโสระวังขึ้นประธานมาผิดด้วย อันว่าดาบทนั้นเนตวา กิริยาในระหว่างนะครับ นำไปแล้วมันก็มีอยู่สองคนนะครับนำใคร เทวิง ซึ่งพระเทวีอัตสัมปทัง สู่ อาสม จะ บอกว่าสู่อาสม เฉยๆก็ได้หรือสู่อาสมบทก็ได้นะครับก็แล้วแต่ว่าเราจะแปลแบบไหน จบช่วงกิริยาในระหว่างครับ ช่วงกิริยาในระหว่างตัวต่อไปก็คืออกัตวาวะ อกัตวาวะ อย่าไปทิ้งเขานะอกัตวาวะ วะแปลว่าเที่ยว ไม่กระทำแล้วเที่ยวเสสีละเพทังเพทะแปลว่าความแตกความขาดนะฮะ
ซึ่งความขาดแห่งศีล
สีละเพทัง ซึ่งความแตกแห่งศีล หรือจะแปลว่าซึ่งศีลเพศก็ได้นะครับ เอ่อวะที่แปลว่าเทียวเอวะที่แปลว่าว่านั่นเทียว เพื่อตัดปัญหาในเรื่องของการแปลนะฮะ ให้ท่านแปลแบบนี้ อยู่ติดกับศัพท์ใดให้แปลกับศัพท์นั้นอย่าไปอย่าพึง อย่าพึ่งไปคำนึงถึง ตัวเนื้อหา เพราะเราไปคำนึงถึงตัวเนื้อหามันจะยากครับ กิริยาตัวถัดไปเป็นกิริยากุมภาคนะครับปฏิชคิ ปฏิบัติแล้วอนุกัมปายะด้วยความอนุเคราะห์ นะฮะก็เป็นศัพท์ที่คุ้นชินมา ต่อไปนะครับเมื่อมันจบประโยคที่ปฏิชัคคิ ก็ต้องขึ้นประธานมาใหม่ครับโส
ตาประสงค์
โสตาปโส อันว่าดาบทนั้นอาหริตวานำมาแล้ว
นำบนแบบนี้
นิมมัคคิกะมะทุง
น้ำผึ้ง ซึ่งน้ำผึ้ง
มัทุงนะตัวนี้แปลว่ามัทุคือน้ำผึ้ง
น้ำ น้ำผึ้ง
ซึ่งน้ำ นิมมคิกะ อันมี
มีแมลง
อัน
อ่อน
ตัวอ่อน
นี้เป็นอุปสรรคกับนี้เข้าลงนี้ไม่มีออกออกแล้ว
ออก ออกแล้ว
หรือจะแปลว่าซึ่งน้ำผึ้งอันไม่มีตัวอ่อนก็ได้ครับ นี่หมดช่วงกิริยาในระหว่างตัวนี้นะครับกิริยาในระหว่างตัวถัดไปคือ
ตัว
อาหาริตวานะครับอาหาริตวานำมาแล้ว สัญชาตสาสาลิงซึ่งอะไรครับซึ่งข้าวสาลี
ซึ่งข้าว ข้าวสาลี
สาลี เกิดเองแล้ว
อันเกิดเอง
อันเกิดพร้อม
อ่าเกิดพร้อมแล้วก็ได้ครับเกิดแล้วเกิดเองตัวนี้ก็แปลว่าเกิดเอง
อ๋อเกิดเอง
ในป่า กิริยาในระหว่างตัวถัดไปครับปาจิตวา ต้มแล้ว
ต้มแล้ว
ยาคุง ครับต่อไป
ซึ่งข้าว
ซึ่งข้าวยาคุง
ก็
อัทาสิ
ก็ต้ม
ได้ให้แล้ว
ได้ให้แล้ว
ต่อไปครับเข้าสู่ประโยคยากครับตัวนี้เป็นประโยคลักษณะนะครับ ประโยคลักษณะคือสัตตมีวิภัตติที่เป็นประโยคซ้อนนะครับ ตัดสมิง ตาปเสแปลว่าอะไรครับ
ครั้นเมื่อดาบสนั้น
จะเป็นตาปสัสมิงก็ได้นะครับแต่ตาปเสเราก็ไม่ต้องเขียนยาว ตาปสัสมิงก็ได้ ตัดสมิงตาปเสครั้นเมื่อดาบทนั้นปฏิ
นั้น
ชักคันเต กับปฏิชักขิเมื่อกี้เนี่ย
ปฏิ
อันเดียวกัน
เหมือนกันนะ
ครับเหมือนกัน
คนละวิ
อันนี้เป็นอันตปัจจัยครับ
คนละวิภัตติ
ปฏิชักคันเตแปลว่าอะไรครับปฏิบัติอยู่เอวัง
ปฏิบัติ ปฏิบัติอยู่ อย่างนั้น
อ่าอย่างนี้อย่างนั้นก็ใส่ไปเถอะครับมันไม่มีผิดหรอก ต่อไปอปรภาเคถ้าเจอที่ไหนก็แปลเขาก่อนเสียอ่าแปลเขาก่อนอปรภาเคในการอันเป็นส่วนอื่นอ
ก็เป็นส่วนีอื่นอีก
ก สา เทวีอันว่าพระเทวีนั้น
เทวี พระเทวี คิดแล้ว
จินเตสีคิดแล้วเลขในตรงนี้อยู่ที่ไหนครับเลขในตัวนี้
หาง
เนี่ย วัตตีติ
ครับจบที่วัตติ
วัตตีติ
ตัวเปิดเลขในก็คืออะไร คือจินเตจินเตสีที่อยู่หน้าอาหังไงครับนั่นแหละครับอาปราภาเคในการนั้นเป็นส่วนอื่นอีสาเทวีอันว่าพระเทวีนั้นจินเตสีคิดแล้วอิติว่า
คิดแล้ว
ประโยคนี้เป็นประโยคเรียนแบบคือเรียนแบบประโยคหลังนะฮะเรียนแบบประโยคหลัง อาหังเนวะ
มักว่าเรา
อาคตะมัคคัง ขึ้นอะไรมาครับ ชานามิ
มิ อหัง
เรียนแบบประโยคหลังครับประโยคหลังมีชานามิ
อัน ว่า
นะ
เรา
อาหังอันว่าเรา นะเอวะอาคตมะคังชานามิ ย่อมไม่รู้นั่นเทียว อาคตมะคัง
ซึ่ง
ซึ่งหนทาง
ซึ่งหนทาง
อาคตะ
เป็นที่ ซึ่งหนทางเป็นที่มาใช่ไหม
ซึ่งหนทางแห่งตนมาแล้วนั่นเทียว
อ่า
เออนั่นเทียวก็ออกจะออกนะชานามิย่อมไม่รู้นั่นเทียวก็ได้หรือจะออกตัวสุดท้ายก็ได้อยู่ที่เราถนัดครับ
อาคมนมัคคังซึ่งทางเป็นมาได้
เอ่อนะเอวะชานามิย่อมไม่รู้นั่นเทียวซึ่งทางแห่งตนมาแล้ว เสร็จแล้วประโยคนี้มันจบไปแล้วหนังสือจะขึ้นอหังมาหรือไม่ขึ้นมาก็ตามแต่เมื่อมันจบแล้วเราก็ควรที่จะขึ้นมาป้องกันตัวเองครับ อ่าอหัง อันว่าเรา นะชานามิ ย่อมไม่รู้ คมนะมัคคังซึ่งอะไรครับซึ่งทางนี่ครับนี่เนี่ยยุปัจจัยนี่นะ ตัวเนี้ยแปลว่าอะไรครับตั้งแต่ต้นประโยค
เป็นที่
ตั้งแต่ อ่าเป็นที่ครับ
ซึ่งหนทางเป็นที่ไป
อ่า นะชานามิย่อมไม่รู้คมนะมัคคังซึ่งหนทางเป็นที่ไป
หนทางเป็นที่ไป
อันนี้ก็จบประโยคนะครับดูเลขในที่มันจบประโยคนะ แล้วก็นานๆจะเจอแบบนี้ทีนะฮะมันมีอยู่การะนางอันว่า การะนางอันว่าเหตุนะครับอันว่าเหตุ วิสาสามัตตังปิแม้ อ่าปิแปลว่าแม้นะครับ มัตตะสักว่าความคุ้นเคย วิสาสามัตตัง แม้สักว่าความคุ้นเคยสัตทิง กับ
กับ
เม ของเอ่อกับอิมินาปิตาปเสนะด้วยดาบทนี้นะฮะขึ้นมา
หนึ่ง มี
เมของเรา นัตถิย่อมไม่มี ก็คือพระเทวีก็คิดว่าความคุ้นเคยก็ไม่มีนะ เราไม่รู้ทางไปไม่รู้ทางมาแถมยังไม่มีความคุ้นเคยต่อกันอีกด้วยก็เลยเกิดอาการกลัวสิครับสเจปนายังปนายังก็คือปนะกับอายังครับปนะก็สเจถ้าว่าจบประโยคที่คมิสตินะครับปนะก็สเจถ้าว่า อายังตาปโส อันว่าดาบทนี้ปหายะละแล้วอัมเห
ซึ่งเราทั้งหลาย
อ่าซึ่งเราทั้งหลายคมิสติจักไป
ไป
กัตถจิในที่ไหนไหน
เอง
อ่านะครับ ประโยคต่อไป ดูข้างหลังนะครับดูข้างหลัง ลงท้ายด้วยอะไรครับ
มะ มะขึ้นมะยัง
ถูกต้องครับ
มายังว่าเราทั้งหลาย
มะ ตัวนี้ขึ้นมายังนะครับมายังแปลว่าอันว่าเราทั้งหลายอุโภกิ
อันนี้เราทั้งหลาย
แม้ทั้งสอง
แม้ทั้งสอง
ปาปุนิสามะสะสามะแปลว่าอะไร
สามะจัก
จักนะครับปาปุนิสามะจักถึงมรณัง
จักถึง
ซึ่งความตาย
ซึ่งความตาย
ซึ่งมรณะก็ได้ครับ อิทะ เห็นอิทะที่ไหน
ฐานีเอวะ
นะฮะเห็นอิทะที่ไหนก็เหมือนตัทธะครับขึ้นอะไรมา
ฐาเน
หาเนเอวะ ในที่นี้นั่นเทียว
นั่น
ในที่นี้นั่นเทียวประโยคต่อไปครับประโยคต่อไป ท่านดูให้ดีนะฮะนี่คือประโยคยากครับ
ยัง
เพราะว่าอะไรเพราะว่าประโยคยะถาเนี่ยมันแทรกเข้ามาในระหว่างตรงกลางครับ ในระหว่างตรงกลางแต่ที่เป็นสีแดงคือประโยคตะทั้งหมดประโยคยะแค่สีดำตรงนี้เท่านั้น
ยะโส
ไป
ยะ
ดูประโยคอย่างนี้ดียาก
ตรงนี้จะยากนะครับเพราะว่ามันแปลแบบมังกรคาบแก้ว คือ คือมันแปลโดดโดดไปโดดมาหากันนะฮะแปลโดดไปโดดมา แล้วก็ดันมาแปลประธานก่อนแปลประโยคตะก่อนแล้วก็โดดเข้าหาประโยคยะ
ไม่
แต่ทีนี้ทีนี้นะฮะเอาให้ง่ายขึ้นกว่าเดิมสมมุติว่าเรารู้จักประโยคแล้ว เราไม่เอาตามหนังสือแล้วรู้จักประโยคเราโยกย้ายถือคติที่ว่าประโยคยะแปลก่อนประโยคจะแปลหลัง ประโยคยะแปลก่อนประโยคตะแปลแลแปลหลัง เราก็โยกประโยคยะมาไว้หน้า คือให้รู้ว่าเราแปลก่อน ก็ต้องแปลตะชุดนี้ก่อนครับเออแปลยะขอไปต้องแปลยะชุดนี้ก่อนครับ ก็แปลยะเลยนะครับก็คืออะไรครับตาปโส อันว่าดาบท
ระวัง
นะมุนจตุจงไม่ปล่อย มังซึ่งเรา ยะถา ยะถาไม่ได้แปลว่าฉันใดนะฮะตัวนี้ก็คือโดย
โดยประการใด
ประการใด
ใด
เป็นประโยคยากนะครับ แล้วก็
ใน
ประโยคตุงวัตติประโยคตุงวัตติเนี่ยมันเป็น concept ตายตัวของประโยคตุงคือแปลว่าอันว่าอันแล้วก็อัน นี่ตายตัวของคำแปลของตุงนะครับ อันว่าอัน อันว่าอัน เสร็จแล้วมันมีอันอีกตัวหนึ่งต้องมี
อืมด้วยประการใด
อันเรานะครับ ตุงนะครับอันว่าอัน แล้วก็อันเราไม่มีศัพท์ต้องขึ้นมาเองนะครับอันเรา
อย่างใดอย่าง
พอเสร็จแล้วก็เดินไปตามเกียร์ในระหว่างเลยครับ
ทำลายแล้วซึ่งศีลเอ๊ะกระทำแล้ว ทำลายซึ่งศีล ทำลายแล้วซึ่งศีล
มะ ตุงนะครับอันว่าอันมยาอันเรากัตวากระทำแล้ว กระทำอะไรครับกินจริง
ซึ่งอุบาย
อ่า
อ่าอุบาย
อุบายนะ
อุบายอุบายอย่าง
อุบายบางอย่าง
ซึ่งอุบายบางอย่างหรืออุบายอย่างใดอย่างหนึ่ง พินทิตวาพินทิตวาแปลว่า
ทำ
ทำลายแล้ว
ทำลายแล้ว
ทำลายแล้วสีลังซึ่ง ศีลอิมัสสะ
ซึ่งศีล
อิมัสสะ ตาปะ
ของของดาบสนี้
นี้
ตาปสาสะของดาบทนี้ แล้วก็ กาตุงกระทำตถา
ก็มา กระทำ
โดยประการนั้น
โดยประการนั้น
โดยประการใด
วัตติย่อมควร
ย่อมควร
คือคือตอนแรกเนี่ยประโยคยะมันอยู่ตรงกลางระหว่างนี้แต่ทีนี้เมื่อเราเข้าใจแล้วเราก็จะแปลยะไปก่อนมันจะได้หมดปัญหาเรื่องต่าง นะครับก็จะทำให้เข้าใจง่ายขึ้น แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรา เอ่อ เรียนใหม่อาจจะต้องอธิบายเพิ่มเติมหนักอยู่นะฮะ หน้าต่อไปครับ อาถาครั้งนั้น นะฮะอาถาครั้งนั้น สาเทวีขึ้นมานะฮะ
นั้น มันว่าว่าเร็ว
สาเทวีอันว่าพระเทวีนั้นปโลเพตวาปะเล้าปะโลมแล้วตามคำแปลแบบนี้นะครับ
แล้วประโลม
ปะเล้าปะโลมแล้วปะเล้าปะโลมเรียกหาคำว่าซึ่งก็คือ
ซึ่งซึ่งดาบสนั้น
นังตาปะสังซึ่งดาบทนั้น ปะเล้าปะโลมแบบไหนทุนนิวัฏฐะทุปารุตะทัศเนนะ
ด้วย
ทัศเนนะ
ด้วยผ้า
ก็คือด้วยการ
ด้วยการแสดง
แดง
แสดง ทุนนิวัฏฐะทุชั่วยากนะอันนี้คือทุชั่วยากอันนี้คือทุชั่วยาก
ซึ่งว่า
ด้วยการแสดงทุนนิวิถะซึ่งผ้า
ว่า อันตน
ซึ่งผ้าอันตน นุ่งแล้ว
ตนนุ่งแล้ว
ทุปมารุตะ
ชั่ว
และ ซึ่งผ้าอันตนห่มแล้ว ศัพท์เฉพาะ เดี๋ยวท่านอาจจะเจอนานๆเจอทีครับศัพท์ยากแบบนี้นะ ด้วยการแสดงซึ่งผ้าอันตนนุ่งแล้ว ต่อไปนะฮะ ระวังโดนกินปอนะครับเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นประโยคเหตุกัตตุวาจกถ้าเราเผลอไปเมื่อไหร่โอกาสเสียคะแนนค่อนข้างที่จะสูงนะฮะ ตาประสังยังดาบทปาเปสิให้ถึงแล้วศีลวินาสังซึ่งความพินาศแห่งศีล
ยัง
ทเวปิชนานะฮะชนาอันว่าชนทั้งหลายทเวปิแม้ทั้งสองว่าสิงสุอยู่แล้ว สมัคคะสัง
อยู่พร้อมเพรียงอยู่พร้อม
อยู่
ซึ่งการอยู่พร้อมสมัคคะสังวาสัง ซึ่งการอยู่พร้อมพร้อมด้วยอะไรครับ
แห่งชน
หืม อะไรนะครับ
อยู่พร้อมแห่ง
อันนี้สับสับเนี่ย
ผู้พร้อมเพรียงกัน
สมัคร
ว่าสิงสู่อยู่แล้วสังวาสัง แย่สับเนี่ยเป็นอย่างนี้ซึ่งการอยู่พร้อมแห่งหมู่ชนผู้พร้อมเพรียงกันแล้ว
พร้อม
ก็แปลยากนิดหนึ่งครับศัพท์ศัพท์ตัวนี้ค่อนข้างที่จะแปลยาก จบแบบทุลักทุเลนะครับวันนี้ <laughs> โอ้ทุลักทุเลมาก ก็วันพรุ่งนี้ก็ช่วยๆการแปลมาล่วงหน้าหน่อยนะครับวันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้นี่ อาจจะนัดเป็นบ่ายโมงนะครับ วันพรุ่งนี้มีงานมีงานมีงานเข้า
อย่าง
ถ้ายังไงเดี๋ยวแจ้งทางไลน์กลุ่มของ ของติวบาลี เท่าที่แปลมานะฮะผมจับต้นชนปลายยังไม่ถูกตอนนี้ ถามความคิดเห็นของผู้ศึกษาก่อนว่า หลังจากที่ได้ฟังอธิบายแล้วเนี่ย เป็นอย่างไรบ้างครับขอขอพี่สุดาก่อนครับพี่สุดา
ค่ะเข้าใจค่ะอาจารย์
เอาเอาตามความคิดของตัวเองเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตอ่านตรงตรงนี้นิดหนึ่งเดียวก่อนครับแป๊บหนึ่งครับ
อ่า